สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่หวงไห่ University นะครับ
ใช่ครับ
หวงไห่ต้าเฉวยครับกระโดนตันเสานะฮะ <laughs> หวงไห่ต้าเฉวย
ใช่ครับ เราไปดูบรรยากาศกันนะครับ
วันนี้หนาวมากนะครับวันนี้ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถูชูกวนแล้วครับ ตอนนี้นะครับ
图书馆สวยมากครับสวยทั้งใหญ่เลย
ใช่ครับ ใหญ่มากครับ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่
หัวหายใต้เฉีย
หวงไห่ต้าเฉวย
ใช่ครับ เราไปดูบรรยากาศกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง
วันนี้หนาวมากนะครับวันนี้
วันนี้ไม่หนาวครับ ยุ่ง
上面刻的是我们河海大学的校训，呃，
ฟังฟังคำบรรยาย
实事求是，呃，严格要呃严格要求，勇于探索，这是我们河海大学严凯校长之前提出来的校训。刚才从那边过来的那座桥，呃，叫做毓秀桥，也同样它的名字也是来自于河海大学的校训。呃，实行本硕博一体化的培养。在学科建设方面，对接常州新能源之都的产业需求，以新兴学科作为学校的支撑。学校重点在常州新常州市常州新校区布局了新工科、呃新文科、交叉学科，以支持常州地区的产业发展。目前共设有信息科学与工程、人工智能以及自动化。
ตอนนี้เราถึงไหนแล้วฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ถูชูกวนนะครับ ตอนนี้นะครับ
图书馆สวยมากครับทั้งสวยทั้งใหญ่เลย
ใหญ่มากครับ
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ หวงไห่ University นะครับ
ใช่ครับ
ภาษาจีนเรียกว่าอะไรนะฮะ
โอไฮต้าเฉยนะฮะ
หวงไห่ต้าเฉยครับเกิดโดนตันเสาแล้วฮะ <laughs> กินข้าวอิ่มแล้วฮะวันนี้กินเมนูอะไรครับวันนี้
ได้กินหมูสามชั้น แล้วก็
วอคอวอคอ
ไก่ทอดครับ
ไข่วอ
ไหนไหนบอกว่า อันนี้ใครนี่
อันนั้นไปออก
ไปออกโหนกระแสค่ะ
<laughs>
ออกโหนกระแสค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ป่วยนิดหน่อยนะฮะ แต่ก็มาได้ ให้อยู่บรรยากาศรอบๆฮะ ดีมากเลย นี่
เดี๋ยวไปดูงานกันเลยไหมครับ
งานอะไรฮะ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs>
ผมมาทำไมก็ไม่รู้ครับ
สวัสดีครับ โอ้โห
คือแบบผู้รอดชีวิตอะ
เอา เห็นพูดวันนั้นใน อะไรนะในห้องเรียน มันบอกว่าป่วย
ใครบอก
ไม่รู้ดิ
เอ้ย
还还在前面，这这个是四号楼，还在前面前面啊对。
ทำไมเรา
严格要求、勇于探索的校训，熔铸在每一位河海人的澎湃血液里，力行在知识报国的使命追求中。
没事没事没事。